สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ UTriedGamer ครับ วันนี้มาเล่นเกม My Singing Monsters กันต่อนะครับ สำหรับเกาะฝั่งมิลเลอร์นะนะครับ ช่วงนี้ก็ยังนะครับ เอาน้องจุ่มอยู่เรื่อยๆนะครับ ขออนุญาต สำหรับเกาะ Plasma Islet นะครับ Book of Monster Common ตอนนี้เราได้ สิบสาม นะ ก็ยังไม่ได้ตัวใหม่เพิ่มนะครับ เออ rare ยังไม่ได้นะครับ มีแค่ rare เฉยๆ ไม่มี epic นะครับ มีแค่ common กับ rare ขาดอีกสามสำหรับ common เกาะ Plasma Islet นะครับ ได้คืนนะครับ ได้คืน เนบูลอฟ เนบูลอฟนี่ได้มาเยอะแล้วนะ แล้วก็ น้องมังกรวิญญาณนี่ โอ้โห เพียบพับไปหมดเลยนะครับ อ๋อ ไข่ ว้าว เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจรับน้องใหม่นะครับ แต่เป็นเกาะอื่นนะนะครับ อืม แต่เราได้ตัวนี้มานะ อืม ได้น้องวิบมา นี่นะครับ ใช้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เนบูลอฟนะ ยี่สิบ ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ จม อืม นี้เวลสี่นะ ที่เราป้อนไว้นะครับ เอาน้องกระสืออีกสักรอบแล้วกันเนาะนะครับ ไป ตัวเข้าไป หนึ่งพันสี่ชั่วโมงนะครับ สำหรับเกาะพลาสมาอิเลตครับ แวะเกาะเม็ดแป๊บหนึ่ง ไปดูก่อน จ้า อันนี้มีตัวอะไรใหม่ๆไหมเออเราได้ตัวใหม่นี่ นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับอ่ะไป วันนี้ตั้งใจจะมาเกาะชาโดว์นะครับ หลังจากที่เรานะครับคลิปก่อนหน้านี้นะ เราเอาน้องจุ่มเข้าไปแล้วนะครับ นี่ ผมทำการอัปเกรดนะครับหม้อจุ่มของเราไปด้วยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้สำหรับเกาะ Shadow Islet นะครับ ก็หลังจากที่นะ Pentumbra นะครับ ได้น้องแมงมุม สี่ element มานะครับ เป็นตัวตั้งต้นแล้วผมทำการจุ่มเข้าไปนะครับ ตอนนี้เราจะได้อีกมาอีกสองน้อง ใครอ่ะ อันนี้ก็ไม่บานใจ สีฟ้าๆนะ มีขนขนออกเป็นสีน้ำเงินนะ มีหูด้วย เป็นหูใช่ไหมที่ออกเป็นสีชมพูชมพูน่ะนะครับ ไข่กลมๆ กระดุกกระดิกน่ารักเชียวไป เวิร์บ น้อง Blarret นะครับ สาม element ใช้ได้ เป็น common ที่สองนะครับ สำหรับเกาะ Shadow Islet ทางนี้แหละ อู้ สองแสนห้าหมื่น เอ็กซ์ พี นะครับ อันนี้ลักษณะไข่ออกเป็นสีเขียวๆ มีเขี้ยวนะ ข้างบนเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนอุกกาบาตเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ X'rt นะครับ สาม element เหมือนกันนะ เป็น common ที่สามนะครับสำหรับเกาะ Shadow Islet อยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยนะ สามตัวที่เราได้มานะครับ โอ้สี่แสนเลยเหรอ เยอะเหมือนกันนะ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ทำเสียงอะไร ทำเสียงเหมือนอ้วกเลย เอือกเอือกอ่ะ เดี๋ยวผมต้องเอาสองสองน้องเนี้ยนะครับ เป็น เป็นน้องตัวใดตัวหนึ่งนะ เอาเข้าจุ่มหม้อนะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเรามาฟังเสียงก่อนละกันนะ โอ้โห เสียงดีนะ น้อง X'rt เขา เสียงเหมือน เหมือนเลอนะ เหมือนเลอมากกว่าร้องนะ แต่ก็เป็นทำนองอยู่นะ เออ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  เออมีรัวมีรัวมีรัว เสียงเขาพ่อดีเหมือนนะ เออเออ เออเออเออ มีไล่เสียงนะครับ มาเด็ <laughs> เสียง อันนี้แบบเลือกไม่ยากเลยนะ จะเอาตัวไหนเนี่ยนะ ไป <laughs> หกพันคริสตัลโมนะครับสำหรับการจุ่มน้องรอบต่อไปละ วาบเข้าไป โอ้ หนึ่งวันหกชั่วโมงนะครับ ก็ต้องมาลุ้นดูแล้วตอนนี้เราก็ มีใครให้เราลุ้นได้บ้างนะยังเหลืออีกเยอะนะตอนนี้เพิ่งเก็บมาได้สามนะครับ ก็จะมี มีโอกาสผมว่ามีโอกาสได้น้องของขาวอันนี้เดาข้อสอบไปเลยนะครับ สำหรับถ้าเป็นสาม element นะนะครับเนี่ยมีโอกาสได้น้องของขาวนะแล้วก็ถ้าเป็น เออน้องทับทิมกับน้องแตนเหรอน้องทับทิมกับน้องแตน อันนี้จะเป็นสาม เป็นสามหมดเลยสิ มีโอกาสนะครับมีโอกาสเป็นน้องกิ้งก่า นะครับ ผมว่ามีมีกิ้งก่ากับน้องค้างคาวเนี่ยน่าจะได้อยู่นะครับเนี่ยน่าจะเป็นสอง สองและหนึ่งนั่นแหละสำหรับรอบต่อไปนะ มีโอกาสอยู่นะครับ น้อง Blarret นะครับ มังกรวิญญาณนะครับ ค้างคาวแล้วก็น้องแตนนะ นี้อย่างน้อยๆพอเรามา เกาะนี้เราก็นะไม่เงียบแล้วนะไม่เงียบไม่เหงา ขออนุญาตไปดูในตลาดก่อนนะครับมีอะไรขายบ้างตอนนี้ยังเป็นนะครับ ขายเพชรอยู่นะ สำหรับ โอ้ตัวนี้น่ารักนะ นี่เราได้ตัวแพงเลยนะเนี่ยนะครับ สามพัน นะ แต่แพงสุดจะเป็น ห้าพัน นะครับ แฟนฮูนะครับแฟนฮู ตัวนี้ก็ไม่เคยเห็นนะ เป็นนะครับเป็นสัญลักษณ์เป็นหิมะด้วยนะ น่าจะเป็นตัวพิเศษนะครับ วันนี้ภารกิจรับน้องนะครับเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกาะ Shadow นะ Shadow Islet นะครับ ก็ยังต้องนะครับตามหากันต่อไปนะครับต้องมาลุ้นว่ารอบหน้าเราจะได้อะไรนะ สำหรับเกาะนี้นะครับ Shadow Islet เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเกาะนะครับก็ยังต้องใช้เวลานะครับจุ่มน้องอีกพักใหญ่กว่าจะครบนะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับติดตามกันได้ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ